แล้วหวานเจี๊ยบในถุงแล้วเดี๋ยวในถุงนั้นก่อน นี่ทุกคน
โอ้ยสวยจ้า
หวานเจี๊ยบทุกคน
โอ้ย จัดให้ดีเลย
เดี๋ยวเลยนี่ทุกคน
Sorry ass DJ.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเรียนปลากัน สวัสดี FC บังเอียดทุกคนวันนี้บังเอียดจะพาทุกคนมาที่แหล่งใหม่ซึ่งเป็นแหล่งที่ฝนตกบังเอียดจะให้ดูน้ำบอกเลยว่าไหลคักๆหมดนู่นเป็นทุ่งนาทุกคนตอนนี้มือจะบังเวทเราลงไปแล้วได้มาแล้วตัวหนึ่งเป็นปลาเพศเมียแม่พันธุ์แล้วหนูน้ำท่วมจัดแต่ว่าบังเอียดไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมากเพราะฝนตกทุกคนดูขี้ฝนทุกคนโอ้โหมาเยอะมากแต่วันนี้ก่อนที่ฝนจะตกบังเอียดจะพาทุกคนไปช้อนดูก่อนสำรวจว่าจะได้หรือเปล่าฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้บังเอียดด้วยบังเอียดลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยบังเอียดยังไม่ได้ช้อนเลยไปเลยทุกคนไปลุยกันเลยไปกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วก็ตามมาเลยทุกคนมาไปทุกคนตะกร้าอันเดิม เพิ่มเติมแหล่งใหม่ เดินเข้ามาปลิงกบก็ไม่เป็นไรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ย่างขาเข้ามาพบบิสมิลลาห์ก่อนเลยมีปลาวิ่งอยู่ตัวหนึ่งอ๋อ มีโอกาสนะทุกคนซึ่งมีโอกาส เพราะบังเอียดพาน้องๆเข้ามาแหล่งนี้ทุกทีได้ทุกทีทุกคน แต่รอบนี้ต้องลุ้น เพราะว่าน้ำมันเพิ่งติด ปีแรก เฮ้ยทำไมเป็นสี เดี๋ยวทำไมกล้องมันเป็นสีนี้ทุกคน แต่ก็ได้อยู่ใช่ไหม มา ขอลุ้นกันไปทุกคน ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ดูจากสภาพหมายแล้ว เหมือนมีคนมาช้อนก่อนบังเอียดบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับผม ฮะ โอ้ยังนะมาจ้ะ ฮ่าบังเอียด ได้แล้วลูกปลาช่อนตัวเล็ก อ๋อ โอ้โหบังเอียด ลูกปลาหมอเรา อ๋อลูก ได้น้ำท่วมมากเกินไปมึงเห็นป่ะ โอ้โหมีหอยแล้วก็มีปลาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าดูจากแหล่งน่าจะมีคนมาแล้ว ได้ลูกปลาหมออีกแล้วนี่ทุกคน เรียนเลยแต่ว่า ไม่รู้เคยมาช้อนกับมึงเห็นแล้ว โอ้โห มีคนรอยคนมายังไม่ได้
น้ำเยอะจัด
มีคนมาก่อนน้ำท่วมแล้ววิทย์ ถ้าน้ำไม่ท่วมมึงเห็นว่าน่าจะมีนะ ได้แต่ปลาหมอมึงคิดเลย เรียบร้อยทุกคนไม้โดนลายเข่ง
หมายรับ หมายรับที่แบบ
FC ไปไหน FC เยอะมากทุกคนตอนนี้ หมายลับของบังเอียดโดนลงแล้วทุกคน ดูทุกคนน้ำไหลมาก เราจะพา FC เดินมาทางนี้จมแน่ ทางนู้นดีกว่าไป
ทางนั้นจมมือ
ใช่ ไปทางนี้ดีกว่าวิทย์ โอเคโอ้ยของแท้ไปวิทย์ไป
เดี๋ยวเป็นบ่อ
ย้ายหมาย ลุยต่อเลยเล็งที่บังเอียด กะว่า
วางเห็นแล้วก็แขวนไว้ตรงนี้ได้ไหม
มาดูว่าปลาบังเอียดจะเข้ารูไหมนะ
โอ้โหถามไหมว่าแขวนได้ไหมกุญแจรถก็เสียบอยู่
ไม่รู้
FC มาบ้างเนี่ย
ให้มาไป
FC ก็มา
เดี๋ยวบังเอียดมานี่ก่อน
FC มาเรียบร้อย
บังพิษ มาแล้วเหรอ
ไอ้มึงเหยียด
มาแล้วเหรอ
รู้ที่เราอะไร
อุ้ยโล มีโฟงไหม มีโฟงเห็นแล้วมั้งฟิต
มีไหม
แต่บังเอียดได้ปลาไหมไม่รู้
โอ้ยน้ำตื้นนะตรงนี้
เรียบร้อย
มึงเหยียดน้ำตื้นนะ
ไม่รู้น้ำตื้นไม่ปื้นแต่ว่า โลงฟีดมีฟอง ปลามันหลุดออกทีแรกเดียว เราเสียได้เอง
ตรงนี้น้ำตื้นร้อยแรง
มึงวิทย์ช่วยตักให้ดีเดียว
เดี๋ยวนี้อะ
มีปลา มีฟองพิษ
มึงเหยียดมันดีเด้อ
มันวิ่งไปโกนเลยเดียว
โอ้ยเดี๋ยวจะไปละหิว
นี่มันอยู่ในนี้เล็กเดียว ทำใหม่ๆแต่เช้ามาใหม่ละ
ตอนเช้าเหรอ
มันทำใหม่ทุกทีเดิมพี่เดิม นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
มันชอบเลยแบบที่โอ้ยบังเอียดดิ
หาได้แล้ว
ไหน
ว้าวหวานเจี๊ยบ
ปลาบัว
ทุกคน
ไหน
ได้แล้วหวานเจี๊ยบทุกคนนอน แล้วหวานเจี๊ยบในถุงแล้วเดี๋ยวในถุงนั้นได้ก่อน นี่ทุกคน
โอ้ยสวยจ้า
หวานเจี๊ยบทุกคน
โอ้ย จัดให้ดีเลย
เดี๋ยวเลยนี่ทุกคน หวานเจี๊ยบ ตัวไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าดู
ดูสี
สิทุกคน เอาหลุด ไปแล้วไปแล้ว
FC บังเอียดไปไหนแล้ว อันลูกออสนั่น
นี่ทุกคน นี่ไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าหวานเจี๊ยบ
ใจเล็กแต่ว่าตัวสีสวย
ใส่ไปก่อนโอเค โอเค
รอก็เมียใหญ่กว่านะ
ให้เพิ่มวิทย์ ช้อนไปเรื่อยๆวิทย์ยาก่อนยาก่อนใจเย็น วิทย์ก็ช้อนไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ยป้า
มาเลย วิทย์ช้อนให้ได้เลย
กุ้งเวอร์
ฮะ
ช้อนในกุ้ง
เนี่ยปลาอยู่แต่นี่วิทย์ ได้ไหม ไม่ได้ เรื่อยๆนี้แปลว่า
ตลอด
ช้อนไปตลอด
เห็นไหมตี
ได้มาตัวแต่ตัวไม่ใหญ่
เหยียด
FC คนไหน
มั่วมาเลย
FC หวานเจี๊ยบโอเธอ FC โอเธอหวานเจี๊ยบ
หาวอดก่อน
ในนี้มีหมดไหม FC โอ้เธอ โอ้เธอ FC โอ้ ไม่ได้ FC ไปไหน FC หวานเจี๊ยบไหม ตรงนี้เลย น่าว่าจะมี FC โอเธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยลึกจะได้ โอ้ย
อะไรวิทย์โอ้ย
เดินลึก แรงดันน้ำพอถึงไปอยู่ไปใต้น้ำลึกๆมันบีบเนาะ
ฮะ ไม่ได้นะวิทย์นะ
นี่ได้ตัวหนึ่งนี่ตัวเล็กแต่ว่า
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเอาบังวิทย์ได้เหรอ
ไม่มึงเห็น
ตรงนี้ได้ไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ
นี่ใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ไม่เพิ่งวิทย์เดี๋ยวมันก็ได้ล่ะ โอ้เธอไม่ได้เลยเจี๊ยบเจี๊ยบ หายากนะทุกคนเหรอ กว่าจะได้ อุ้ยบังวิทย์ตัวเกเลย นี่ทุกคน ของแท้หวานเจี๊ยบ
อะไรอ่ะ
ปรีไงวิทย์
ตักมาเลยหยิบมาเลย
มาทุกคนไปย้ายใหม่มาต่อ มันจะได้อีกไหม ย้ายใหม่แล้ว ซิมลังริม อะไรนะ หาฟองด้วยวิทย์
โอ้ดูกุ้งเต้น
ฮะ
กุ้งเต้น โอ้กุ้งเต้นได้หลามั้งเนี่ย
ได้ฟองไหม
ไม่รู้เห็นแต่กุ้งเต้น
อย่าลืมหาฟองด้วยนะ โอ้เธอ ได้แล้วตัวเมีย
ไม่เอาตัวเมีย
เอาเลยพูดเหรอ โอ้เธอหาฟองก่อน
โอ้โหกุ้งเต้นมาเหยียด
โอ้เธอ โอ้เธอกุ้งเพเลย
ใช่กุ้งพี
โอ้เธอ
โอ้
ได้เลย
เอียดกุ้ง
ฮะ
นี่
ไม่ใช่เอากุ้งเอาปลา
มันเห็นไม่ดับไฟดิอะ
ฮะไม่เบื่อปิดลูกแก้วเงี้ยตี โอ้เธอ
ไฟหมดแล้วเดี๋ยว
สวย หาดูมึงคิดไปเจอ
วอร์ด วอร์ดนี่มันเหมือนฟองๆนะนี่
นี่กุ้งเยอะเลยนะ
ใช่กุ้งเยอะหน่อย มันกุ้งก็ทำเป็นกุ้งอ๋อไปทำกุ้งเต้นไหมอ่ะ
วิอย่าเดินเยอะนี่ ตามรูอะไรนี่
เย็นเลย
ไม่เจอเลย เป็นไปไม่ได้ฟิต มันต้องเจอมั่งแหละ มึงฟิตตัวตึง ต้องจัดสักตัวแล้ว
สักตัวบุหลาไม่มี
ฮะ
ไม่มีเว้ย
ต้องรอให้ฝนแรงก่อนใช่ไหมแดดออกก่อนใช่ไหม ไม่ปางเปียกเลยทุกคน
ได้ไหม
ย้ายไหนเลย โอ้เธอ ว้าวว้าวเธอว้าวเธอวิทย์ใส่ถุง
ไม่กุ้งไม่กุ้งไม่ปลา
ว้าวเธอ ว้าวเธอตัวเก๋เลยว้าวเธอใส่ถุง หายากอยู่
ปลากั้ง
เฮ้ยเอาก่อนไม่เกี่ยว
ปลากั้งเลย
มันหายากอยู่
ปลากั้งกันแล้ว
เอาก่อน
โอ้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบเดี๋ยววิทย์ย้ายมันไป
ปลากั้งเดี๋ยวนี้หายาก
มันหายากทุกคน โอ้เธอมันเข้ามาได้ไง
ปลากัดยักษ์
ก็แจ็คทุกคน
จับปลากัดได้ปลากัดยักษ์
หวานเจี๊ยบ โอ้เธอโอ้เธอ เกือบหลุดรูทุกคน เดี๋ยวมาดูนะว่าสวยไหมนะทุกคน สายพันธุ์นี้
ฮ่าปลาปลา
นี่ทุกคน โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ สวยมากวิทย์ ดู
เท่าเก๋เลย
สวยนาดจัดไปจริงเป้ง
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอียดตึงแล้วเอียด
น่ะมันก็ต้องมีทุกตัวนะ
หืม
มันก็ต้องมี
ฮันนางวิทย์ปุ้ง
โอ้
มันวิทย์ช้อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้
สบายเอาอยู่
เนี่ย ได้ทักตัวคือหวานเจี๊ยบมึงไปดูแหล่งนี้
กุ้งเต้น
นี่หาปลากัดมีหากุ้ง
มันมีแต่กุ้ง หอยขม
มีใครมาช้อนแล้วมั่งเนี่ยนี่ยัง FC ฮะ มีใครมาช้อนมั่งหรือยัง บังวิทย์ได้ลูกปลาดุก ลูกออสบังวิทย์เหรอ โอเคยอมไหนดูบังวิทย์ปลา เอา ถือลองกันเลย โจ เป็นไงหวานเจี๊ยบไหม โอ้เธอหวานเจี๊ยบเด้งเบ้งกดไลค์กดแชร์ดำปืดพังเปียกสวยไปก่อน